Right first. Right จะสบายดีทั้งนั้นะอันนี้ก็เป็นงานของครูบาสาวที่ว่าเลยตักบาทพรนะ้อมเนาะ <Okay. S 2> เลยตักบาทพร้อมของแต่งงบแกะหน,นึ่งครูบาสาวตักบาท <c oughs> กับเรเซิรนคนหลายเออกัแบบเรเซิรนคนหลายาน,นี่เต็มงมง้แขกเอองาน,นงานอันของครูภาสาพเพิ่นม,มกกันก็เลยเป็นเห็ดรักบาทเลยนะเนาะเข้ารับกันพี่น้องซาลาสาไทยบาว่าอยู่ไทยอยู่ลายอยู่ยต่างประเทศเนาะ เออโผล่ดิบุญกินนี่อยู่กันเด้อขอไลค์กดแชร์อืออ่าซื้อซื้อกล้ามแล้วก็กดต,ติดตามเด้อเนาะอือแล้วก็ช่วงนีง้ช่งวงโควิดคนก็บ่หลายปานดอืช่งวงโควิดคนก็บ่หลายปานดว่าเ็อ่าพี่น้องใกล้เคียงก็คือ ท to ี่ใบปินแต่เขากระนั้นนั่งนั่งตรงนี้ดูสีเดียวกันที่เดียวกันดูสีกันยึดถึงแม่แี่อันนี่กับแม่ซ้อคนนี้คือแม่ติดจับาดเนาะเจ้าว่าเหน้องิ่ไปลุซ้ใเดียว แตงโตโ่งตนันด้วนครัวนโนเห็นแล้วเห็นแล้วอเป็นครอบคเ่อันครอบคน่ติดงูใชสวรรค์

แ็บอกิ่มหน่อยนะมันนี่ก็ไล่ไลายเต็ งานตักบาทอของทุกบคักบานนี่ยครูบาสาวเนาะระวัง,งนั้างตึกมมงเธอแขกเออย่าบ่นว่มนามันหน่อยได้เด้อคนลยเค,คนหลายเติอเมื่อคืนนี่ขี่เรามื่อนี้เป็นคนใส่เป็นบุญนคนดีเป็นคนดีเป็นคนดี ม่ได้เขาไปออนกินเราได้มีแรงครับแรงมีแรงคนน้องเลยนตู้ตู้มาสิกบาทแค่คันหลายเติมเนาะมีแต่ญาตีพี่น้องบริเวณทางไกลตอนนี้ช่วงโควิดผมว่าบ่หลายก็หลยเติบ

บ้านมนุษน้อยถ้าคนเขาก็ระนาดบ้านเก่งเคยงเนาะเอิกกันมาพี่น้องบรายกับพี่น้องอล่ะนี่ซ่องโควิดก็บลา,ายไปเล, <ะ S 1> อลยอ่าคำว่าซ่องโควิดก็ที่มันลายกว่านี่แล้งานดอนก็ที่มันหลังจากโควิดแล้วที่มันปีหน้าเพื่อละอือวันนี้ก็เป็นงานตักบาตรของครูบา,าวสาวซือแล้วแต่เนี่ยที่พี่น้องน,ำน,ำน,ำน้ำเนาะไปเฮ็ดบุญเช่นไปเลย

ครับคือว่าเนาะในช่วงโควิดเออคันเป็นช่วงโควิดคนก็นสิน้นไล่คนี่หลังจกากพิธีตักบาตรเนาะของครูบาสาศรัทธาพี่น้องกันกมาอ่าต,ตักน้ำเนาะหลังจากตักบาตรละกระดิ่งพิธีมัดแขนงานมั่นให้ครูบาสาวเนาะระวังน้ำเต็ง,งกับเคร่อแเก็อืม อีกนีนึงเนาะขั้นบนนั่ง,งขีน่นนั่งชาวลาวชาวไทยเพราะว่าอยู่ประเทศไทยประเทศลาวขาั้นพอดีเบิ่งหนั่งคลิปตอนนี้อย่เรื่งเด้อกดไลค์กดแชร่คอมเมนตั้งแต่สักสิบกรัมเดี๋ยวกดติดตามแน่เนอนกดเตงโมนี่อยู่ตรงภาคอีสานนะเอเออีสานซะเนาะ

ใส่ไ้ผมบ่นจะได้ไม่มาบ่นมันจะเดียวัวจาเลยหูมาบ่ใส่กใส่ก็ูมาบ่นี่นรันรัไ้อ้ไแล้วมระห้องเราไอ้เจ้า้องนะสื่อมาตั้ง่อกันฟ่ดนี่ อ่ามาเด้อผู้ไรซิักบาทเด้อ้เโอเคแล้วเจั

ใส่บาท,ท่านนู้ยไทยในงานตักบาทอือจากรแล้วตักบาทเรา,า,ท,าทั้งับาเพิ่นกับสันเข้าเนาะจากสันเข้าก็ช่ม่ม การผูกข้อตัวแกนในคู่บ่าวสาวเนาะอืะอคูอ่บ่าวสั่เข้าเนาะแล้วก็แขกโควมีเกิดกันสำเริงสั่เข้าเวเฮ้กันกินข้าวรับประทานอาหารในการในช่วงโควิดคนกบบระโบลายได้เพราะว่ามิตร์ยาตัวพี่นอ้องจากบ,บ้านใกล้ห้องเตียงเนะาะเอ่อเห็นงานอวไร รักบาตรของครูบาสาวเนาะแล้วจะเป็นงานมั <ts> ่นเบอของนางเตะมั่วเอ่อแพคเนาะเ้อคนผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะบอกว่าพี่น้องสาวลาวสาวไทยอยู่เมืองลาวอยู่เมืองไทยก็ได้แถวอีสานนั่นแหละอ่าท่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคำมั่นประกาศสักกล้ามให้เด้สร้งคอมีตนะคนก็บ่หลาวไปเลย กป็นวิเศพีน้องเป็นยังรับระทานอาหารยี่น้อยน้อในงานรักบาคกู่บาสาว าเราทานอาหารด้คนโบรายเนาะเพราะว่าเช่องโควิดโควิดแต่มีถึงงยา่กี่น้องกับ้านบ้านใกล้ห้องเชียงเออไปได้กินแบไนผสมกด้สันข้าสันน้ำแล้วรักก็จะ

คบ่าเนี่ยกลับมามีคูณบ่าลาวได้คูณบ่าทั้งคนไทยได้ที่อยู่เมกานี่แหละตาคือมว่าหรอตาพี่น้องสาวลาวสาวไทยดวงอาทิไทยอยู่ลาวอยู่ตามประเทศเนาะไปรได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์สก้าวสับสครั้มนะตาปิดกดติดตามนะนนี้ จ้าบ่าวแหกเป็นคนไทยสวรรค์ใน,นเขตเชื่อแขกผู้หญิงแต่งงมก็เป็นว่ากุมิไททางภาคอีสานเขาเดอนร้อยอีสานเลยเอ็นไทยอีสานก็ออไ,ได้ยงยเจาวยเป็นสักขีพยาน เคือมาองที่เป็นว่าเป็นคนนั้นขมิ้นซอสอีสานแฮมคัมแม่แฮมปะไทย คุณหมอเตหนเงียงเานาะงอในันนี้ก็นในช่วงโควิด่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ล่ะอย่าลืมเด้อเอ่อกดไลค์กดแชร์ม Subscribe เลยเนาะสออพบกันคลิปหน้าเด้อเสมอกันมีรถสรยเสมอกัน ขับเครน่าที่บิงเนาะครองชีวิตร่วมกันได้สมะแปล